สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการปั้นหุ่นสวยด้วยการกินนะคะ ฟินไปกับโค้ชเจี๊ยบนะคะ วันนี้อ่ามาทักทายกันช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะอ่านะอ่าสักนิดนึงเดี๋ยวนะคะเจี๊ยบขอปรับอันนี้ก่อน โอเค ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ยนะคะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย โอเคค่ะ นะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ค่ะก็หลายๆคนทักทายแล้วก็สอบถามกันเข้ามานะคะว่าเวลาที่เราจะมาตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้อยากจะมาให้คำแนะนำค่ะว่าจริงๆแล้วการที่เราจะเดินทางไปตรวจสุขภาพประจำปีที่ใดที่หนึ่งของโรงพยาบาลใกล้บ้านของเราเนี่ยนะคะ ก็มีวิธีการเตรียมตัวง่ายๆค่ะ ด้วยสามสิ่งนี้ที่คุณจะต้องเตรียมมาด้วยนะคะ ที่คุณจะต้องเตรียมมาด้วยนะอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกันเลย อยากรู้หรือยังคะ อยากรู้กันหรือยังว่าเราต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ เราต้องเตรียมอะไรกันมาบ้างนะโหอยู่ดูยอดกดถูกใจดูยอดอ่ากดไลค์แล้วชื่นใจจังเลยนะคะ ชื่นใจจังเลยนะอ่าก็เดี๋ยวมาฟังไปด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังไปด้วยกันเลยนะคะ สักครู่หนึ่งนะ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวระหว่างที่รอ ระหว่างที่รอนะคะ ก็เดี๋ยวจะเรียกเพื่อนๆกันก่อนนะ เดี๋ยวเรียกเพื่อนๆของเราก่อน รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ใครร้องได้ก็ร้องตามกันไปด้วยเลยร้องได้ร้องตามกันไปด้วยเลยนะคะอ่าสามสิ่งที่ต้องนำมานะคะสามสิ่งที่ต้องนำมาเมื่อเราจะไปตรวจสุขภาพนะคะสามสิ่งนี้ที่ต้องนำมานะอ่าใครที่เข้ามาแล้วแชร์แชร์แชร์ออกไปนะคะแชร์ออกไปนะสามสิ่งนี้นะคะสามสิ่งนี้นะสามสิ่งนี้ที่ต้องนำมาต้องนำมาเมื่อมาตรวจสุขภาพนะคะเมื่อมาตรวจสุขภาพหลายคนถามเราจะเตรียมตัวแบบไหนเราจะทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะเมื่อมาตรวจสุขภาพเราเน้นในเรื่องของการป้องกันนะคะเราจะไม่เน้นในเรื่องของการรักษานะคะเพราะว่ายังไงก็ป้องกันไว้ดีกว่าที่เราจะไปนั่งรักษาไปนั่งนอนเตียงโรงพยาบาลไม่เอาแบบนั้นนะคะไม่เอาแบบนั้นนะโอเคเดี๋ยวจะแชร์ไปแล้วนะแชร์ไปแล้วอ่ะใครที่เพิ่งเข้ามานะคะก็กดแชร์ไปเรียกเพื่อนๆของเราเข้ามาด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าอยากจะให้เพื่อนๆเราได้รับความรู้ตรงนี้ด้วยว่าเวลาที่เราจะไปตรวจสุขภาพประจำปีที่โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือตรงส่วนไหนที่เราอยากจะไปเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างและเราต้องเตรียมตัวกันแบบไหนนะคะวันนี้จะได้รู้คำตอบที่มันชัดเจนมากเพราะว่าอันนี้เป็นหน้างานของโค้ชเจี๊ยบอยู่แล้วนะคะก็เลยอยากจะนำสิ่งตรงนี้มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนหลายคนไม่รู้ว่าจะเดินไปช่องทางไหนไม่รู้ว่าจะไปอย่างไรนะคะก็เลย อยากจะเอาสิ่งดีๆตรงเนี้ยมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนว่ามันไม่ได้ยากเลยกับการที่เราจะเดินเข้าไปตรวจสุขภาพประจำปีกันนะคะ ก็เลยอยากจะเอาความรู้ตรงเนี้ยมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะอ่าใครใครที่เข้ามาแล้วก็แชร์เรียกเพื่อนๆของเราด้วยนะจ๊ะอ่าอยากจะมีคำถามก็สามารถเขียนเข้ามาใต้ไลน์นี้ได้เลยนะคะ เราอยู่ด้วยกันนู่นละประมาณบ่ายสามอ่าประมาณบ่ายสามโมงเลยทีเดียวนะคะ หรือใครอยากจะฟังเพลงอะไรก็สามารถกริ้งกรางกันเข้ามาได้เลยนะคะ สามารถกริ้งกรางกันเข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเพลงสตริงเก่าๆนะคะ เพลงสตริงเก่าๆที่เราเปิดให้ฟังกันนะคะอ่าใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็แชร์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 ออกไปนะคะ แชร์ออกไปด้วยนะจ๊ะอ่ะอ่าแชร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว แค่แอบดูก็ดีใจนะคะ แต่ถ้ากดไลค์กดแชร์ให้นี่โคตรรักเลยนะอ่ะอีกหนึ่งเพลงนะคะ อีกหนึ่งเพลงเราก็จะเข้าสู่ช่วงของอ่าสาระดีๆในเรื่องของสุขภาพกันนะคะ ช่วงของการปั้นหุ่นสวยนะคะอ่าอ่าโยกได้โยกค่ะ สามสิ่งนี้ที่ต้องเตรียมมาอายนะอายอียยยยยยอาอาอียอาอาเพลงตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย <laughs> นะคะอ่าใครที่ร้องได้ร้องตามสามสิ่งนี้ที่ต้องเตรียมมานะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณหัวใจรัวๆ โอ้ยโค้ชเจี๊ยบมีกำลังใจในการจัดรายการแล้ววันนี้ได้รับหัวใจแล้ว สวัสดีค่ะ พี่อภิชาติฮูยายยาอาอาอาพี่ชาติแชร์ออกไปด้วยนะคะ แค่แอบดูก็ดีใจ แต่ถ้ากดไลค์กดแชร์ให้โคตรรักเลยจริงๆนะคะ จริงๆเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปได้บุญด้วยนะคะ ได้บุญด้วยนะ โค้ชเจี๊ยบจะบอกให้เดี๋ยวจบเพลงนี้แล้วเราจะเข้าสู่ช่วงของสาระกันนะคะว่าถ้าคุณต้องการที่จะมาตรวจสุขภาพประจำปี สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมมาและการเตรียมตัวของคุณนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวจบเพลงนี้นะอ่าอ่าโยกได้โยกค่ะ โยกวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะทำจิตใจเราให้เบิกบานนะจ๊ะ ฟังเพลงวันละนิดจิตแจ่มใสจ้ะอายนะอายอียยยยยยอาอาโอ้ดีจังมีพยาบาลมาร้องเพลงให้ฟังด้วย อยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ การที่เรามีสุขภาพดีตรงนี้ไม่ใช่มีเฉพาะสุขภาพกายนะคะ เราต้องมีทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ แล้วก็การดูแลแบบองค์รวมกายจิตสังคมอารมณ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้อง balance กัน เพราะว่าเหมือนที่เราเห็น ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวบ้างที่มีภาวะเครียดมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสวัสดียามบ่ายครับ น้องเจี๊ยบคนสวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณคำชมเลยนะคะ ที่เราเพิ่งได้ยินข่าวกันไปนะคะ ในเรื่องของอ่าบุคลากรทางการแพทย์ของเราเนี่ยก็เพิ่งเสียชีวิตจากการที่อ่า ผูกคอตายนะคะสำเร็จด้วยนะคะเนี้ยเราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวใดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องของบทเพลงเราก็มีส่วนช่วยทำให้อารมณ์เราดีขึ้นนะคะ เมื่อคุณมีอารมณ์ที่มันแบบว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ลองเปิดเพลงแบบเร็วๆ แล้วเต้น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  แล้วคุณจะรู้สึกว่าพลังงานมันเริ่มมา อ่ะพลังงานมันเริ่มมาแล้วมัน เรารู้สึก อืมมีความสุขนะคะ อ่ะ เพลงจะจบแล้วนะคะ เพลงจะจบแล้วนะ อ่า อ่าแฟนคลับ เอฟ ซี แชร์ไปด้วยนะคะ แชร์ด้วยแชร์ด้วย ใครแชร์น่ารักที่สุดหนึ่งแชร์ ได้เป็นเศรษฐีทันทีเลยนะจ๊ะ ค่ะ เพลงก็จบลงไปแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่ช่วงของสาระดีๆในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของการที่เราจะเตรียมตัวมาตรวจสุขภาพกันนะคะ ว่าถ้าหากว่าคุณผู้ฟังนะคะ หรือคุณผู้ชมนะคะ ต้องการที่จะมาตรวจสุขภาพประจำปีที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือในส่วนที่โรงพยาบาลที่เรามองไว้นะคะ ว่าเราจะไปตรวจที่ไหน ส่วนโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อของเรานั้นนะคะ ก็มีบริการตรวจสุขภาพประจำปีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยเราก็จะปิดรับบริการแล้วนะคะ เพราะว่าในการตรวจสุขภาพตรงนี้นะคะ ผลเลือดเราการันตีที่ สอง ชั่วโมงนะคะ จึงจะได้ผลแล้วก็เข้าพบแพทย์นะคะ แต่เรามาคุยกันในเรื่องของการที่คุณจะเตรียมตัวมาตรวจสุขภาพ หลายท่านสงสัยและต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ขออธิบายและขยายความตรงนี้นิดนึงนะคะ ว่าสำหรับการที่เราจะเข้ามาตรวจสุขภาพนั้นนะคะ การ check up หรือการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย เราจะตรวจในคนที่ ยังไม่มีอาการเจ็บป่วย แล้วก็ยังไม่มีอาการของโรคนะคะ ไม่มีแน่นหน้าอก ไม่มีไอ ไม่มีอะไรพวกนี้ค่ะ ไม่มีอาการเหนื่อยอ่อนเพลียพวกนี้ค่ะ อันนี้จะไม่เรียกว่าตรวจสุขภาพประจำปีแล้วนะคะ ในการตรวจสุขภาพประจำปีตรงนี้เราจะตรวจคนที่ไม่มีอาการใดๆเลย แล้วก็เป็นคนปกตินะคะ ที่ร่างกายแข็งแรงนะคะ แต่อยากมาตรวจดูว่ามีไขมันความดันอะไรมากน้อยเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็การเตรียมตัวก็คือว่า หลังจากสองทุ่มของคืนนี้ สมมติว่าคุณผู้ฟังจะมาพรุ่งนี้นะคะ ก็สองทุ่มคืนนี้หลังจากทานอาหารเสร็จนะคะ ทานข้าวเย็นเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้งดน้ำงดอาหารเลยนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็อาบน้ำแต่งตัวมาที่โรงพยาบาลได้เลยนะคะ ห้องของเราเปิดเวลา เจ็ดนาฬิกาและสามสิ่งและสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมมานะคะ เตรียมมาจากที่บ้านเลยนะคะ ก็คืออุจจาระค่ะอ่าการเก็บอุจจาระนะคะ วันนี้อยากจะมาอธิบายขยายความให้ฟังสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเก็บอุจจาระทำไมต้องเก็บอุจจาระมาตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะ ก็เพราะว่าณปัจจุบันนี้การคัดกรองในเรื่องของมะเร็งลำไส้นะคะ จะคัดกรองจากการตรวจอุจจาระซึ่งบางท่านนะคะ อาจจะมีเลือดปนอยู่ในอุจจาระซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ ซึ่งต้องให้เจ้าหน้าที่ทางห้องปฏิบัติการเป็นคนตรวจแล้วเขาจะรายงานผลมาว่าถ้ามี เลือดปนในอุจจาระเนี่ยท่านต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาต้องนัดมาพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งแล้วก็เพื่อเข้าสู่กระบวนการส่องกล้องนะคะ อันนี้ก็ถ้าหากว่าตอนมื้อเช้านะคะ อาบน้ำแต่งตัวเข้าห้องน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็หาตลับคีมเล็กๆอะค่ะ ที่สะอาดแล้วก็มีฝาปิดมิดชิดนะคะ ใช้ไม้สะอาดด้วยเช่นกันป้ายค่ะ ป้ายในอุจจาระของเรานะคะ ป้าย สามจุดสี่จุดก็ได้นะคะ ให้ป้ายมาเท่าหัวไม้ขีดไฟนะคะ ไม่ต้องป้ายมาเยอะ ไม่ต้องเอามาเต็มตลับนะคะ <laughs> เอาแค่เท่าหัวไม้ขีดไฟก็พอ แต่ป้ายหลายๆจุดนะคะ แล้วก็เอาไม้ป้ายนั้นนะคะ ใส่ลงในตลับนั้นด้วย แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาให้มิดชิดนะคะ อย่าให้หกหล่นระหว่างทางนะคะ <laughs> เพราะว่ามันจะเป็นปัญหากับตัวเองนั่นแหละนะคะ อ่า ก็เอามาด้วยนะคะ เอามาด้วยสิ่งที่เราต้องเตรียมมาจากบ้านนะคะ แล้วอันที่สองค่ะ เมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลนะคะ เมื่อมาถึงที่โรงพยาบาล สิ่งที่เราจะได้เก็บเพิ่มก็คือในเรื่องของปัสสาวะค่ะ ปัสสาวะทำไมต้องมาเก็บที่โรงพยาบาล ทำไมไม่ให้เก็บมาจากบ้าน ก็เพราะว่าเราป้องกันการปนเปื้อนนะคะ เพราะว่าในอากาศบ้างหรือในบริเวณสถานที่ที่เราอยู่นั้นอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียปะปนอยู่ในอากาศนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาถึงโรงพยาบาลเนี่ยกระป๋องเราเนี่ยก็ ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เวลาที่เก็บก็คือไม่ไม่ปัสสาวะเนี่ยไม่ควรจะนานเกินหนึ่งชั่วโมงเอาง่ายๆนะคะ ไม่ควรจะนานเกินหนึ่งชั่วโมงในขณะที่เราเก็บแล้วก่อนที่เราจะส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยค่ะ ภายในหนึ่งชั่วโมงนั้นเราต้องได้รับการตรวจแล้วนะคะ ถ้ามากกว่านั้นไป ปัสสาวะก็ถือว่าเป็นของเสียชนิดหนึ่งเนาะที่ขับออกมาจากไตเรานะคะ ถ้าเกิดว่ามันนานเกินไปก็จะมีเชื้อแบคทีเรียที่มันเกาะขึ้นในกระป๋องปัสสาวะนั้นก็เลยไม่แนะนำว่าให้เก็บมาจากบ้านนะคะ ให้มาเก็บที่โรงพยาบาลนะคะ นี้สองสิ่งแล้วใช่ไหมคะ มีอุจจาระกับปัสสาวะแล้วนะคะ และอันที่สามค่ะ อันที่สามที่เราจะต้องมาเก็บที่โรงพยาบาลเช่นกันนะคะ ก็คือเลือดค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพยาบาลนะคะ ที่จะต้องทำการเจาะเลือดให้กับท่านนะคะ ว่าเลือดแต่ละชนิดเนี่ยก็คือมีทิวเลือดแล้วก็ เขาเรียกว่ามีสิ่งที่เก็บในเลือดนะคะ แต่ว่ากระบวนการเจาะหรือกระบวนการเนี่ยต้องทำในเรื่องของการพาสเจอร์ไรซ์การ sterilize ทั้งหมดเลยนะคะนี่ก็คือสามสิ่งนี้ที่ท่านจะได้รับการ ตรวจแล้วก็ให้มาเก็บที่โรงพยาบาล แต่ว่าอุจจาระนั้นเก็บมาจากที่บ้านนะคะ และปัสสาวะนะคะ แนะนำนิดนึงค่ะว่า ในส่วนของปัสสาวะนั้นนะคะ เวลาที่เราเก็บปัสสาวะเนี่ยเมื่อมาถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยคุณพยาบาลก็จะแนะนำเนาะะไปเก็บปัสสาวะมานะคะ ไปเก็บปัสสาวะมา แล้วในช่วงที่เราเก็บปัสสาวะเนี่ยค่ะ ให้ปัสสาวะทิ้งไปก่อนนะคะ ให้ปัสสาวะทิ้งไปก่อนสักนิดนึงนะคะ เราจะเก็บปัสสาวะช่วงตรงกลางนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเก็บปัสสาวะช่วงต้นๆของสายปัสสาวะเนี่ยค่ะ มันก็อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียหรือมีเชื้ออื่นๆปนอยู่ในปัสสาวะของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็เขาเรียกว่าฉี่ทิ้งไปก่อนนะคะ ฉี่ทิ้งไปก่อน แล้วก็เก็บฉี่ตรงกลางโดยใช้กระป๋องปัสสาวะนั้นรองใต้ สายปัสสาวะของเรานะคะ ก็เก็บมาสักประมาณครึ่งกระป๋องนะคะ ไม่ต้องเก็บมาเยอะนะคะ แล้วก็แล้วก็ฉี่ทิ้งไปเลยอันที่เหลือนะคะ แล้วคนที่มีประจำเดือน หรือคนที่มี เลือดออกทางปัสสาวะอันนี้เราก็จะไม่แนะนำให้ตรวจนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเลือดปนมาในปัสสาวะนั้นน่ะ จะเข้าสู่กระบวนการรักษาละ เราก็เลยไม่แนะนำว่าถ้าวันไหนที่ท่านมาตรวจสุขภาพแล้วท่านมีประจำเดือนนะคะ ก็คือเอาไว้ก่อน ไม่ต้องตรวจ ปัสสาวะกับอุจจาระนะคะ เพราะว่ามันจะมีเลือดปนทั้งสองชนิดเลย มันก็จะทำให้ ผลที่ได้อะมันจะคลาดเคลื่อนนะคะ อาจจะมีเลือดปนในปัสสาวะ แล้วก็จะมีเลือดปนในอุจจาระด้วยทั้งสองอันเลยนะคะ ก็ไม่แนะนำถ้าหากว่าเราจะมาตรวจในวันหลังถัดไปที่ประจำเดือนหมดแล้วก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ ก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นการเก็บสิ่งส่งตรวจที่จำเป็นที่คุณจะต้องนำมาในวันที่คุณมาตรวจสุขภาพประจำปี ไม่ว่าจะตรวจที่ไหนนะคะ ก็จะปฏิบัติในลักษณะแนวทางเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าในส่วนของการตรวจเลือดนั้นนะคะ ก็ในส่วนของโรงพยาบาลของเราก็จะมีอยู่สองโปรแกรมนะคะ โปรแกรมแรกเรียกว่า Standard Package นะคะ ซึ่ง Standard Package เนี่ยก็จะตรวจอะไรบ้าง ตรวจการทำงานของตับไต ไขมัน ดูน้ำตาล ดูความเข้มข้นของเลือด ดูโรคเกาต์นะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาในส่วนของโปรแกรม วี ไอ พี นะคะ โปรแกรม วี ไอ พี ก็จะเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของอ่าไขมันก็จะเป็นชุดใหญ่ ตับเนี่ยก็จะเป็นชุดใหญ่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ ซี นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของผู้ชายก็จะมีมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยนะคะ อันนี้ก็เจาะจากเลือด ต่อมลูกหมากนี่ยังเจาะจากเลือดอยู่นะคะ แต่ว่า มะเร็งลำไส้เนี่ยตรวจจากอุจจาระแล้วจะไม่ตรวจทางเลือดแล้วนะคะสำหรับคุณผู้หญิงสิ่งที่เราตรวจเพิ่มได้จากการตรวจเลือดก็คือในเรื่องของมะเร็งรังไข่นะคะ มะเร็งรังไข่ตรงนี้สามารถตรวจได้จากการตรวจเลือดอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ก็เป็น สามสิ่งที่เราจะต้องเก็บในวันที่เรามาตรวจสุขภาพนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันต่อเลยนะคะ อ่าเป็นไงบ้างกันบ้างคะ เป็นไงกันบ้างเอ่ย กับสามสิ่งที่เราจะต้องเก็บมาในวันที่เรามาตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดนะคะที่ยังไม่เข้าใจอยากจะสอบถามนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้ สามารถกริ้งกรางกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในเพจนี้และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โค้ชเจี๊ยบด้วยนะค่ะ ไลฟ์นี้มีประโยชน์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่ได้ดูนะคะ จะมาดูย้อนหลังก็ได้ หรือจะมาดูพร้อมๆกันตอนนี้ก็ได้นะคะ ก็อ่านะคะ <laughs> ก็จะทำให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของการเก็บสิ่งส่งตรวจกันมากขึ้นเนาะ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานในการเก็บสิ่งส่งตรวจนะคะ ก็เลยอยากจะให้คำแนะนำที่มันอ่าเป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ แล้วก็ปฏิบัติให้เหมือนเหมือนกันเนาะ เวลาที่เรามาตรวจเนี่ยมันก็จะได้แนวทางง่ายๆ บางบางคนมาแล้วบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าขอเก็บใหม่ได้ไหมคะ เนี่ยค่ะ มันก็เป็นมาตรฐานของเราว่าเราจะต้องเอ่อเก็บใหม่แล้วก็เอาแบบว่าสดๆใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องของปัสสาวะ แต่ว่าในส่วนของอุจจาระนั้นไม่เป็นไรไม่ซีเรียสกับเก็บมาจากบ้านก็ได้นะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ต้องการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราป้องกันไว้ดีกว่า ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเราสามารถป้องกันได้ ไม่ต้องรอให้เจ็บ ไม่ต้องรอให้ป่วย ไม่ต้องรอให้เป็นจนแบบรักษาไม่ได้แล้วค่อยมาหากันนะคะ มาเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ กับงานตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อนะคะอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการยินดีให้คำแนะนำนะคะ หรือจะติดต่อทางช่องทางการติดต่อของทางโรงพยาบาลก็ได้นะคะโค้ชเจี๊ยบยินดีให้บริการตรงนี้นะคะสำหรับบ่ายนี้ก็อยากจะอวยพรให้ทุกท่านที่ได้ดูไลฟ์นี้นะคะ ได้กดไลค์ได้กดแชร์ออกไป แล้วก็มากดติดตามกันเยอะๆนะคะ ใครอยากจะรู้เรื่องของอ่าระบบไหนในร่างกาย ซึ่งระบบในร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสลับซับซ้อนตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ซึ่งร่างกายของมนุษย์เรานี่เก่งมากเลยนะ ไม่ว่าจะมีอะไรแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันจะขับออกมา แล้วมันจะแสดงอาการออกมาให้เราได้เห็นแบบชัดเจนนะคะ แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็รักตัวเองให้มากๆศรัทธาตัวเองให้มากๆนะคะ อยากจะให้กำลังใจทุกทุกท่านในการดูแลสุขภาพเริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีวันที่วันนี้มีนาแล้วใช่ไหมอืมเดือนสามของปีแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็อย่าลืมดูแลกันแบบว่าให้มากๆขึ้นนะคะ ด้วยรักจากใจค่ะ ชีวิตนี้จะมีค่าถ้าคุณรู้จักคำว่าให้ ให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความผูกพัน ให้ทุกๆวันเป็นวันแห่งความสุขสำหรับวันนี้โค้ชเจี๊ยบต้องไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ